สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ของงัวพ่อวานที่เก่าเด้อเสาร์นี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อวานมีมาเปิดจักชุดครับ
มีสามจุด
สามชุดเนาะพ่อวานเนาะเอาชุดแรกกันก่อนครับเป็นงัวแม่ลูกเด้อลูกเพศเมียครับพี่น้องครับลูกเพศเมียลูกประมาณเดือนหนึ่งบ่เดือนนิดๆบ่ เดือนนิดๆครับพี่น้องครับแม่อ่างดีดีโพนดีแห้งครับนี่งัวพุ่มๆเลยนี่ลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ นี่สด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 ๆแม่อ่างอ่างพุ่มๆเลยโคมนี่พ่อวานเปิดไว้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อหมื่นแปดห้าร้อยโอ้ยลูกดีแห้งครับ ลูกดีแห้ง
ลูกสติงเล่เนี่ย
เบิ่งเนี่ยลูกสติงเล่ย่างดีครับลูกสติงเล่ย่างดี เบิ่งครับ ลูกสติงเล่ย่างดี เอาลำปีมีตุ่มสองตุ่มโตเกตล่ะ
ตกกินแหละ
โอ้ยจำว่าบ่เป็นนะพอเบิ่งด้วยนี่ตุ่มหน่อยๆนี่ <laughs> บ่มีปัญหา
รับประกัน
สิบแปดห้าร้อย แม่งัวลูกตัวที่สองครับ
เขียวเอี่ยมตัว
เล็บงามดีเชื่องดีครับเล็บงามดีเชื่องดีหูดีครับ อุ้ยภูมิแห้งพูดนะ
บ่หาตะจับเข้า
สิบแปดห้าร้อยครับ แม่สูงเท่าใดพ่อวาน
ร้อยสามสิบบวกอยู่
ร้อยสามสิบบวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกแม่อ่างอ่างครับแม่อ่างอ่างสิบแปดห้าร้อยโคมนี่ใครสนใจเฝ้าโทรหาพ่อวานได้เลยจังน้อยเฝ้า ด้านสิเดินทางไปพุ่นอำเภอเมืองครับพี่น้องครับ ติดจองเรียบร้อยก็มีนี่
บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นก็เอาโลด
เบิ่งครับ สิบแปดห้าร้อยครับแม่ลูก เพศดำทั้งแม่ทั้งลูก อ่าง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  เบิ่งครับงัวพอดีเลี้ยงครับหาซ้ำนี่ ให้มางัวลักษณะนี้ครับ พอดีเลี้ยงแห้งสิบแปดห้าร้อยนี่คืองัวแม่ลูก เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับเป็นงัวท้อง มาใหม่สดๆครับตัวนี้ สดแห้ง สีมุมหมักตาล ท้องสีขาวแปดเดือนนะเด้อพี่น้องเด้อบ่าวตึงตรวจท้องให้
สูงเกือบร้อยสี่สิบ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับสูงเกือบร้อยสี่สิบอยู่ ท้องที่สองเนาะเพราะว่าเนาะ ท้องสองครับสูงเกือบ ร้อยสี่สิบนี่แหละท้องสีขาวแปดเดือนแล้วเจ็ดเดือนกว่าสีขาวแปดเดือนครับลูกอยู่มอมอนี่ละ งัวขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย พี่โอ้งามไว้งัวตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไดเพราะว่า
ตัวนี้เมื่อแปดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยได้งัวทองสีเขาแปดเดือนครับพี่น้องครับสูงเกือบร้อยสี่สิบอยู่ นมสีเต้าสีมุมหมักตาลโอ้หนาคืองามแท้ตัวนี้ หนางามอยู่เด้ครับพี่น้องครับหูดีเชื่องดี งัวประกันทองเด้อสีเขาแปดเดือนแล้ว สิบแปดห้าร้อยเท่านั้น นี่หาลำยาวๆแนวนี้ครับ ลำใหญ่ๆยาวๆแนวนี้ไปเลี้ยง เล็บก็งามอยู่ครับเล็บงามอยู่ เล็บงามอยู่ สีมุมหมักตาลอย่างดี แนมเบิ่งคืองัวบ่ท้องครับแต่ว่าประกันท้องเด้อตรวจท้องให้เรียบร้อยสิเข้าแปดเดือนแล้วมันเป็นงัวช่วงยาวๆ งัวช่วงยาวๆครับบ่แม่นงัวโพนงัวช่วงยาวๆพุ่นน่ะ นมกำลังไข่ครับนมกำลังไข่ สิบแปดห้าร้อยลูกสองค่าทอง อ้าวไผมักตัวนี้จัดไปครับพี่น้องครับ โทรหาพ่อว่านได้เลยสิบแปดห้าร้อย เป็นงัวทองสีมุมบักตาล ไปหาตัวนี้อยู่กับฝ้าวจริงจังหาพ่อว่านเด้อ อ้าวตัวต่อไปเลยพ่อว่านเอาตัวนี้เข้าไปเก็บเอาตัวนั้นออกมาแดดเนี่ย นี่เพราะว่าพื้นที่พ่อว่านจำกัดครับ ทางนี้เป็น <laughs> คุณคุณยายมาแบ่งขอปลูกผักครับพ่อว่านก็จัดให้ <laughs> พื้นที่เฮา ขยับเข้ามาจักหน่อยครับแย่อยู่นี่ละเอา ตัวต่อไปครับเป็นงัวทองครับตัวที่สามเด้องัวทองตัวที่สามตัวนี้ก็ จักเดือนละพ่อว่าน
แปดเดือน
แปดเดือนสิเข้าเก้าเลยได้นี่เนาะท้องใหญ่แท้ตัวนี้
พ่อใหญ่เราว่าสมช็อกโกแลตไว้แต่ว่าหา
อู้สมซอกกะแลกไว้สีหยังล่ะพ่อว่านเขาเอิ้นนี่
สี สีโบดหมดแล้ว
สีบดๆเนาะพ่อว่านเนาะเปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครบเจียว หกพันห้าร้อยหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ทองสีเขา เก้าเดือนแล้วได้แปดเดือนกว่าๆแปดเดือนกว่าๆครับแปดเดือนกว่าๆหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเอ้ามือนี้บ่เหลือครับ
แปด แปดเดือนกว่า ไอ้อย่างนี้พูดว่าทองก็ได้บอกเขาเจ้า
ยกชุดงัวทองก็ได้เด้อเพราะว่านว่าไปน้ำกันก็ได้ราคาพิเศษครับไปน้ำกันครับ นี่ ซื้อสองได้สี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อซื้อ
ปล่อยเข้าเฉย
ซื้อสองได้สี่ก็ได้ตัวนี้ก็หูแห้งครับหูแห้ง ลูกลูกที่เท่าใดครับค่าทอง
ลูกสอง
ลูกสองค่าทองเอางัวมาสดแท้
หาแต่ลูกสอง หาแต่ลูกสอง
สดทั้งสองตัวเด้อพี่น้อง
แต่คนก็ยังหาแต่ลูกสองเลย
สดทั้งสองตัว สิบหกห้าร้อยงัวทองสีเขาเก้าเดือนได้แปดเดือนก็กลัวครับนี่
ลูกสองนี่กำลังจะควบ
เบิ่งครับเบิ่งครับ หูดีหนังหนาดีอ่างดีเล็บดี เล็บดีประกันทองเบิดทั้งสองตัว นี่ เมื่อนี้พี่น้องมักตัวใดครับโทรหาพ่อว่านได้เลย นี่บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง
ปล่อยเลย
ซื้อสองได้สี่ก็ได้เลือกเอาเลยยกชุดเลยก็ได้ครับ
ยกเบิดก็ได้ไม่แต่ขั้วเป็นตะเลียง
แม่ลูกกระเด็ดคือกันครับแม่ลูกกระเด็ดคือกัน นี่มักชุดใดครับ เอาโทรหาพ่อว่านเด้อสิได้ไปจัดส่งมือนี้ครับ ข้าเกี่ยวเขาอยู่ตากเขาอยู่กสิไปให้คือเก่าครับว่าแต่โทรมาครับ นี่บ่เหลือครับงัวทองมือนี้บ่เหลือ ชุดนี้รับรอง ปิดหมดแน่นอน พี่ มีแต่โตหูหู จักไปหามาแต่ไสพ่อบ้าน หูคักพุ่นน่ะ อยากออกแล้ว เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับผม